เจริญธรรมค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการอังกฤษแบบอโศก ดิฉันพราวพุทธขาวดารา
ผมข้าพุทธขาวราราครับ
ค่ะ
ไม่ทราบวันนี้คุณพราวพุทธจะเสนอคำว่าอะไรครับ
ค่ะคราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่องอบายมุขนะคะ คุณข้าพุทธยังจำได้ไหมคะว่าอบายมุขในภาษาอังกฤษเขาพูดว่าอะไร
Base vices ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่อย่างที่อธิบายไปคราวที่แล้วนะคะ base vices แปลว่าสิ่งที่ผิดศีลธรรม หรือสิ่งที่ชั่วต่ำช้าเลวทรามนะคะ เวลาฝรั่งฟังเขาก็คงจะงงๆนะคะว่า แล้วคุณหมายถึงอะไรบ้างล่ะ เพราะว่าสิ่งที่ต่ำช้าเลวทรามในโลกนี้มีมากมาย
เห็นด้วยครับ เพราะว่าอบายมุขเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
concept ของศาสนาพุทธโดยเฉพาะนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราจะอธิบายเราก็ควรอธิบายให้เขาฟังด้วยว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนให้เราลดละอบายมุขทั้ง6เนี่ยอบายมุขทั้ง6เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ค่ะ วันนี้เรามาลองไล่กันดูทีละข้อดีไหมคะ
ครับดีครับข้อแรกก็เว้นขาดจากการดื่มสุราแล้วก็เสพสิ่งเสพติดไม่ทราบมันต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไง
โอเคค่ะ ยังจำกันได้ใช่ไหมคะ คราวที่แล้วเราเรียนไปแล้วว่า abstain แปลว่าการหักห้ามใจหรือการไม่ตามใจกิเลสนะคะ เพราะฉะนั้นคุณข้าพุทธก็ต้องพูดว่า we abstain from alcohol and addictive substance. We abstain from alcohol and addictive substance. Alcohol แปลว่าสุรา ส่วน addictive substance แปลว่าสิ่งเสพติดมอมเมานะคะ
แล้วข้อที่2ครับละเว้นการเที่ยวกลางคืนนะครับอันนี้ไม่ทราบต้องพูดยังไงครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ใช้คำง่ายๆได้เลยนะคะ nightlife nightlife แปลว่าการเที่ยวกลางคืนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณค่าพุทธก็ต้องพูดว่า we abstain from nightlife. We abstain from nightlife.
ทีนี้ข้อที่3นะครับเราอะไรครับละเว้นการดูการละเล่นแล้วก็พวกมหรสพเนี่ยและอันนี้พูดยังไงครับ
ค่ะ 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 ก็ต้องพูดว่า we abstain from entertainment. We abstain from entertainment. Entertainment แปลว่าความสนุกสนานเพลิดเพลินทุกรูปแบบตั้งแต่ร้องรำทำเพลง แล้วก็หมายความถึงโลกบันเทิงได้ด้วยนะคะ
อีก3ข้อเอาไว้คราวหน้าดีไหมครับเพราะว่าวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ
โอเคค่ะ อย่าลืมไปทบทวนศัพท์ที่เราพูดกันในวันนี้นะคะคำหลักๆที่เราเรียนกันในวันนี้ก็คือ base vices แล้วก็ abstain นะคะ ส่วนคำที่เกี่ยวข้องก็มี alcohol addictive substance nightlife แล้วก็ entertainment นะคะ
ครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับเจริญธรรมครับ
เจริญธรรมค่ะ